Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับ ซื้อจากตัวเกม Resident Evil นะครับ ทุกภาคนะบน Nintendo Switch นะครับ ประจำปี 2024 กันนะ สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีบัตรเครดิต หรือว่า True Money Mastercard นะ หรือไม่มีนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ อันนี้เป็นการซื้อออนไลน์นะ หลักๆ บน Nintendo Switch จะมีการซื้อแบบ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือซื้อแบบตลับนะ ตลับก็คือจะเป็นแผ่นตลับแบบนี้นะครับ แล้วข้างในก็จะมีในส่วนของตัวตลับแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็เสียบด้านบนนะครับ เสียบลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเล่นได้นะ บางอันก็ต้องอัปเดต patch อะไรนิดๆหน่อยๆนะ ซึ่งการซื้อแบบตลับนี่ก็จะมีข้อดีสำหรับใครที่เป็นแบบว่าสายสะสมนะครับ สายแบบว่าเล่นเบื่อง่าย แล้วต้องการเอาไปขายต่อทุนแผ่นใหม่นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ ตลับนะท่านผู้ชมนะหรือว่าให้เพื่อนยืมได้นะครับเนาะก็จะไม่ค่อยขาดทุนนะครับในสายตลับนะท่านผู้ชมนะ ส่วนอย่างที่2นะครับก็จะเป็นสายซื้อแบบ eShop นะ eShop ก็คือเป็น eShop ของ Nintendo เป็นการซื้อเกมออนไลน์นะครับ เหมือนเราซื้อเกมบน Steam หรือว่า Epic Game หรือว่า Battle.net นะหรือว่า Ubisoft อะไรพวกนี้จะคล้ายๆกันนะครับ เป็นการซื้อออนไลน์นะไม่ได้มีแผ่นมีอะไรเลยนะครับ เป็นการซื้อออนไลน์ลงรหัสนะก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตบัตร PayPal Mastercard อะไรอย่างนี้ Visa นะครับหรือTrueMoney Mastercard อะไรพวกนั้นนะท่านผู้ชมนะหรือว่าจะเป็นการเติมโค้ดเข้าไปนะครับเนาะก็ไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ได้ อันนั้นเขาจะเรียกว่าการซื้อแบบ eShop นะคือการซื้อแบบ eShop เนี่ยจะต้องลงในเครื่องเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นมันจะกินพื้นที่เครื่องมากกว่าการซื้อแบบตลับนะเพราะตลับบางอันเนี่ยอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยมันให้ใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดก็จะกินพื้นที่อยู่ แต่ว่าบางเกมอย่างเกมนี้เนี่ยไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดนะครับมันจะไม่กินพื้นที่เยอะเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บอัปเดต patch อีกนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะข้อแตกต่างก็จะมีประมาณนั้นเลยนะครับเนาะซึ่งResident นะฮะท่านผู้ชมนะ Resident Evil เนี่ยของ Capcom เนี่ยมันก็จะมีหลายภาคมากเลยนะฮะที่ เราสามารถที่จะซื้อมาเล่นได้นะครับ หลักๆก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนเนาะว่ามันมีภาคไหนบ้างนะครับ ที่ ต้องซื้อแบบ eShop นะที่จริงมันซื้อได้หมดเลยนะครับ ก็หลักๆนะครับภาค 3 4 5ไม่ใช่ 3 4 5 4 5 6 นี่ท่านผู้ชมนะ Resident เนี่ยมันสามารถซื้อแบบแผ่นหรือว่าแบบตลับแบบนี้ได้นะครับ 4 5 6นะจะซื้อแบบนี้ได้นะครับนี่มีขายอยู่ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายคลิป แต่ถ้าเป็นภาค 1 นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ Resident ภาค 2 นะครับ แล้วก็ภาค 3 แล้วก็ภาค 7 ภาค 8 เนี่ยจะเป็นแบบ cloud นะท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆคือ ภาค 1 ซื้อออนไลน์นะครับ ภาค 2 3 ซื้อ ออนไลน์เหมือนกันแต่เล่นบนคลาวด์นะ แล้วก็ภาค 4 5 6 นี่ซื้อแบบเป็นตลับเป็นแผ่นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ภาค7 8 ก็ซื้อแบบคลาวด์นะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ อย่างแรกคือ eShop ที่เราซื้อเป็นออนไลน์นะท่านผู้ชมเนาะ นะภาค 1 ก็ซื้อออนไลน์อยู่แล้ว ภาค 2 3 7 8 ก็เป็นการซื้อแบบออนไลน์แต่ว่าเล่นบนคลาวด์เล่นบนคลาวด์ในที่นี้หมายความว่าเจ้าตัวเกมนี้จะถูก run นะครับบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของ Capcom หรือว่า Nintendo นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ส่งภาพมาที่นี่นะครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะเขาเรียกว่าการเล่นแบบคลาวด์นะท่านผู้ชมนะ แล้วถ้าการเล่นแบบตลับแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เล่นโหมดออนไลน์ก็สามารถที่จะเล่น โดยไม่ใช้เน็ตได้นะท่านผู้ชมนะแล้วถ้าซื้อแบบ eShop นะ ก็อยู่ที่เกมว่าเกมนั้นใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นไหมนะ อย่างเช่น Resident 1 ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะ ก็ไม่จำเป็นต้องต่อคลาวด์นะครับResident 2ไอไม่จำเป็นต้องต่อเน็ตนะครับ Resident 2 Resident 3 Resident 7 8 นี่เป็นคลาวด์ต้องต่อเน็ตนะ Resident 4 5 6 นี่ไม่ต้องต่อเน็ตเพราะว่าเราใส่ ตลับแผ่นเล่นได้นะครับ เอาง่ายๆเลยอยู่ที่ภาคนะท่านผู้ชมนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเราจะเล่นภาคไหนเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาซื้อภาค 2 กับภาค7นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมมีภาค3คลาวด์ตัวนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะ3อย่างแรกเราก็มาที่โทรศัพท์มือถือของเราก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Google นะท่านผู้ชมนะ พิมพ์คำว่า Nintendo Game Price ตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกบรรทัดที่ 2 ที่เป็น web price num creator นะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับเนาะ เพื่อที่จะเช็คราคานะครับว่า Resident ภาคไหนลดราคา แล้วก็ซื้อที่ไหนดีถึงจะถูกนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับเราก็มา search ได้เลยนะครับ กด search ได้เลยนะฮะท่านผู้ชม search ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Resident นะครับ Resident Evil นะครับ แล้วกดค้นหานะฮะ นี่นะฮะมันจะมีหลายภาคมากเลยนะท่านผู้ชมนะขึ้นมานะครับ ว่าซื้อโซนไหนถึงจะถูกนะโซนในที่นี้คือหมายความว่าเป็นประเทศนะโซนประเทศของที่เราต้องการไปซื้อนะครับอันนี้ญี่ปุ่นก็เป็นราคาปกตินะนี่ถ้าเป็นในส่วนของประเทศแคนาดานะเป็นรูปธงแคนาดาเนี่ยก็จะมีการลดราคานะครับ แล้วก็ตามด้วย อีกกี่วันถึงจะหมดดีลนี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ตอนนี้ของผมเนี่ยผมจะย้ายไปซื้อที่ประเทศแคนาดานะก็ มี Resident 7 นะครับท่านผู้ชมนะที่ราคา 484 บาทนะครับท่านผู้ชมนะ Resident 3 นี่ซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ Resident 2 นี่กำลังจะซื้อ 484 บาทนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของภาคอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Resident 5 นี่ก็ 299 บาทนะท่านผู้ชมนะนี่ Resident 1 ก็ 299 บาท อันนี้ในโคลัมเบียใช่ไหมภาคนี้ในโคลัมเบียนะแล้วก็ Resident 6 นะครับก็ 299 บาท โอ้ถือว่าถูกอยู่นะเนี่ย แล้วก็Resident 4 288 บาทถูกอยู่ถูกอยู่เพราะฉะนั้นผมจะย้ายไปซื้อที่แคนาดานะท่านผู้ชมนะ ก็วิธีการต่อมาเราก็ไปในส่วนของ Google เหมือนเดิมนะฮะ นี่ไปในส่วนของ Google เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Nintendo Account นะท่านผู้ชมนะจากนั้นเราก็กดเข้าอันแรกเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำการล็อกอินใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Nintendo Account ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะ ซึ่งผมนี่ทำการสมัครไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะต่อมานะครับเราก็ทำการนะครับไปเลือกที่คำว่า user information นะ ถ้าเราทำการเข้าแล้วก็สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเข้าไปนะครับ user information ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดในส่วนของ edit information นะตรงนี้นี่แล้วก็เลือกนะครับโซนประเทศตรงนี้นะครับเนี่ย country and region นะท่านผู้ชมนะ region of residence นะ resident นะ country and region ตรงนี้นะครับ กดติ๊กออกมาปุ๊บแล้วก็เลือกประเทศที่เราต้องการไปนะท่านผู้ชมนะ ก็คือเมื่อกี้นี้เป็นแคนาดานะท่านผู้ชมนะผมก็จะเลือกแคนาดานี่ปุ๊บนะฮะแล้วก็เลือกระบบโซนเวลาแล้วก็กด save change ได้เลยตรงนี้นะท่านผู้ชมนะกด save เข้าไปปุ๊บแล้วก็มันจะให้กดตกลงอะไรแล้วก็กดตกลงให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะนั่นนะครับเราก็มาที่เครื่อง Nintendo Switch ของเรานะท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการนะครับมาเลือกตรงนี้เลยได้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่เราสามารถกดติ๊กได้เลยนะครับนี่เห็นไหมใช้นิ้วติ๊กได้เลยเพราะว่ามันสัมผัสหน้าจอได้นะครับกดติ๊ก Nintendo eShop แล้วกดเข้าไป แล้วมันก็จะให้เราเข้ารหัสอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ใส่รหัสไปเรียบร้อยต้องใส่ประมาณ 2 ครั้งนะมันจะเด้งก่อนรอบแรกนะครับ รอบต่อมาเราก็จะเข้าได้นะท่านผู้ชมเนาะนี่มาแล้วนะครับจากนั้นนะท่านผู้ชมนะเราก็กดค้นหาเกมได้เลยนะครับ อันนี้ผมเป็นโซนแคนาดานะท่านผู้ชมนะซึ่งมันจะใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว บางโซนอย่างเช่นโซนญี่ปุ่นโซนเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะใช้ภาษาของประเทศนั้นๆนะท่านผู้ชมนะเราก็กดค้นหาเกมได้เลยของผมจะเป็น Resident เนาะ Resident นี่ Resident Evil จะขึ้นมานะตรงนี้กดติ๊กได้เลยปึ๊บแล้วกดค้นหานะครับนี่มันก็จะขึ้นมานะครับว่า เกมไหนลดราคาอยู่บ้างนะท่านผู้ชมนะมี Resident 4 ก็ลดราคาอยู่นะครับ 12 ดอลลาร์นะครับเขาเรียกดอลลาร์ไหมมันขึ้นดอลลาร์เงินดอลลาร์แบบนี้ก็ต้องใช้ประมาณนั้นแหละ <laughs> นะฮะเราจะเลือกหาเกมที่เราต้องการก็คือ Resident 2 ตรงนี้นะครับ เลือกนะครับเกมที่เราต้องการนะแล้วก็กดเข้าไปปึ๊บกดติ๊กเข้ามันเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการนะครับเลือกตรงนี้นะครับนี่ process to purchase นะท่านผู้ชมนะprocess to purchase ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไปฟึบนี่มันก็จะให้เลือกเมืองนะท่านผู้ชมนะ เราก็เมืองไหนก็ได้นะครับ เอาไปเถอะนะครับอัลเบอร์ตราก็ได้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ save โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเพราะเราต้องเสียภาษีด้วยนี่ภาษี1ดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับเราก็เลือกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เป็น credit card ก็ได้นะครับหรือว่า Nintendo eShop Card หรือว่า PayPal ก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ของพี่เนี่ยใช้ True Money นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนี่พี่ก็จะไม่มีปัญหากับการใช้งานเนาะใช้ True Money อยู่แล้วนะครับกด credit card ได้เลยนะเป็น True Money Mastercard นะถ้าใครไม่มีนะครับก็ใช้eShop ก็ได้นะท่านผู้ชมนะeShop ก็คือเป็นการเติมโค้ดเข้านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะไปซื้อนะไม่ว่าจะเป็นโซนอเมริกาก็ซื้อเขาเรียกว่าเป็นบัตรอ่ะเขาเรียกบัตรเงินสดเหมือนพวกเติมเงิน True Money นะท่านผู้ชมนะเป็นบัตรของ Nintendo นะครับ เป็น ในส่วนของโซนอเมริกาโซนญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมนะโซนอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะใช้บัตรนั้นในการซื้อเอานะไม่มีบัตร Mastercard หรือว่า credit card อะไรแบบนี้ก็สามารถทำแบบนั้นได้นะครับอันนี้พี่ใช้บัตรเครดิตเนาะแล้วก็กด requirement ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะฮะจากนั้นเราก็ใส่อะไรลงไปให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ แต่หลักๆเราอย่าไปกด save นะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมนะหลังจากที่เราใส่ในส่วนของเจ้าตัวชื่อบัตรไปแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ใช้วีซ่าหรือ Mastercard นะมันจะมีชื่อบัตรอยู่นะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยตามบัตรนะแล้วก็ใส่เลขนะครับ16หลักลงไปนะ16หลักลงไปนะครับด้านหน้าบัตรนะแล้วก็ใส่เลขหมดอายุบัตรนะท่านผู้ชมนะจะมี4ตัวนะครับพร้อมทับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เลขหลังบัตรเป็นเลข4 CVV ยืนยันนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะแล้วอันนี้สำคัญนะครับสำหรับใครที่ซื้อโซนแคนาดาแบบผมนะครับให้ใช้ T9C1L2 นะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็น zip code อันนี้ต้องใส่นะครับต้องถ้าเราใช้บัตรอะไรก็ช่างนะท่านผู้ชมนะเราต้องใส่ zip code ของประเทศที่เราย้ายไปนะไม่ใช่ประเทศของบัตรที่เราเปิดนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้น zip code ก็คือเลขไปรษณีย์นั่นเองสามารถหาได้ใน Google ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ zip code ตัวนี้นะครับเราหาใน Google ได้เลยเขียนว่า zip code แล้วก็ประเทศนั้นๆหรือว่าโซนนั้นๆที่เราย้ายไปซื้อนะหรือว่าหาในกลุ่มล้มละลาย Nintendo ก็ได้นะท่านผู้ชมนะมาล้มละลายไปพร้อมกันนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะไปโพสต์ถามก็ได้นะครับในนั้นนะ จากนั้นนะครับเราก็อย่าไปกด save นะเพราะไม่งั้นจะ save บัตรนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกด next เอานะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้เลยนี่โดนภาษีไป1ดอลลาร์นะโดน tax ไป1ดอลลาร์จากนั้นก็กด add fund and purchase ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นการซื้อนะครับ เมื่อซื้อได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เกมที่เราต้องการเลยนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งของผมเนี่ยก็ตอนนี้บัตรมันยังล็อกอยู่นะท่านผู้ชมเมื่อกี้มันขึ้นบัตรล็อกนะท่านผู้ชมนะก็ยังซื้อไม่ได้ก็ยังติดต่อธนาคารอยู่ให้เขาแก้บัตรล็อกให้ก่อนนะท่านผู้ชมนะแต่ที่จริงเนี่ยมันซื้อได้นะครับ แต่ผมก็แนะนำให้ซื้อโซนอเมริกาหรือญี่ปุ่นดีกว่านะท่านผู้ชมนะเพราะมันง่ายกว่านะครับ แล้วก็ ใช้งานง่ายกว่านะท่านผู้ชมนะหา zip code อะไรพวกนี้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากครับสำหรับใครที่ซื้อผมก็แนะนำให้ไปซื้อโซนอเมริกาหรือโซนญี่ปุ่นดีกว่านะท่านผู้ชมนะแบบผมนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมซื้อโซนแคนาดาปุ๊บบัตรแม่งล็อกเลย <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องรอสัก 2-3 วันแล้วค่อยมากดซื้อใหม่นะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าใครซื้อโซนอเมริกาหรือญี่ปุ่นไปกดเช็คดูแล้วราคามันถูกก็ซื้อโซนนั้นก็ได้นะท่านผู้ชมนะมันซื้อง่ายกว่านะครับหรือใช้บัตรเติมเอาก็ได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็จะง่ายกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูก่อนเลยละกันนะสำหรับResident ตัวไหนดี Resident สาว3คราวละกันนะท่านผู้ชมนะเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ต้องต่อเน็ตนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้ มาแล้วนะครับกดเล่นเลยนะครับ รอทรีรีทอเลยบอกเลย อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับมันใช้เน็ตอยู่นะ นี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะกด play ได้เลยนะครับโอเค let's go รอสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่มานะครับนี่เราก็ปรับเป็นภาษาไทยได้นะไป setting นะครับตอนนี้เน็ตผมมีอยู่ สองคลื่นนะท่านผู้ชมนะสองคลื่นนะครับเรากดที่ตัวเลือกนะครับแล้วก็ ปรับเป็นภาษาไทยก่อนนะภาษานี่ปรับเป็นภาษาไทยอะไรให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะภาษาที่แสดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคำบรรยายเปิดให้เรียบร้อย นะฮะฟึบ มาคนดูเราจะมาเล่นโชว์กันเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปเล่นต่อนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม มาแล้วนะครับนี่เห็นไหม2ขีดเล่นได้ชิวๆเลยนะฮะ เย้ นี่เห็นไหมเน็ตแค่2ขีดก็พอนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ถือว่าหน่วงหรือว่าลื่นหรือว่าอะไรแย่มากมายนะครับใช้งานได้เลยนะฮะเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้รันได้60เฟรมเลยนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยรันได้60เฟรมนะครับบอกก่อนนี่แหลมเปรี้ยเลยนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Resident Evil 3 Cloud นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้ไม่ใช่ลิงก์ซื้อดิลิงก์ เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกภาคนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยผมแปะไว้ให้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของการเติมเงินเข้าผมแนะนำให้ซื้อโซน US หรือว่าโซนญี่ปุ่นนะแล้วก็สำหรับใครที่มีบัตรเติมเงินเป็น Mastercard อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเติมได้เลยนะท่านผู้ชมนะหรือว่าจะไปเติมผ่านเจ้าตัว Shopee ก็ได้ที่มีที่ผมแปะให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปจะเป็นโซนอเมริกาหรือว่า US นะครับกับในส่วนของโซน ญี่ปุ่น Japan นะท่านผู้ชมนะก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับแนะนำแค่2ประเทศนี้ที่จะซื้อนะครับแล้วก็ราคามันค่อนข้างถูกแล้วก็ซื้อง่ายนะครับซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า